สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดิน วันนี้พามาชมที่ดินราคาถูกนะครับ แปลงนี้นะครับที่ดิน 50 ตารางวาขาย 40,000 บาทนะครับ ราคาประเมินเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้โฉนดเลขที่ 30158 ตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่คลอง 23 นะครับ ปลายหมอนระหว่างคลอง 23 กับคลอง 22 บรรยากาศโดยรอบเป็นที่นา มองไม่เห็นบ้านคนเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้านับจากถนนปลายหมอนเข้ามาด้านหลังนะครับ มันจะมีถนนเข้ามาเส้นด้านหลังนะ ก็จะเข้ามาเสาไฟต้นที่ 1 ที่ 2 ต้นที่ 3 ที่ดินแปลงนี้อยู่เสาไฟต้นที่ 3 นะครับ ที่ดินนะครับ หน้าแปลงเป็นถนนโครงการกว้างประมาณ 6 เมตร เป็นถนนหินคุกนะ ตอนนี้สภาพเข้ามาไม่ได้นะครับ ตรงนี้เข้ามาไม่ได้เนื่องจากว่ามีต้นหญ้าขึ้นปกคลุม ตอนนี้ผมอยู่หลังแปลง หลังแปลงก็จะมีถนนอีกหนึ่งเส้นเป็นถนนเล็กๆ กว้างประมาณ 3 เมตร อยู่หลังแปลง ก็เข้ามาดูที่ดินได้ สำหรับใครสนใจที่ดินนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับ โอภาสนะครับ ขาย 40,000 บาท ไม่รวมโอนนะครับ ค่าโอนต้องมีประมาณ 2,000 กว่าบาท สำหรับใครอยากจะผ่อนก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ แปลงนี้ ไม่มีดาวนะครับ ผ่อนเลยนะครับ ผ่อน1,000 กว่าบาทนะครับ สอบถามเข้ามาได้ บรรยากาศก็จะเป็น ที่นาโดยรอบนะครับ ที่นาโดยรอบ สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าอยากทราบว่าทรัพย์เข้ามาใหม่สำหรับทรัพย์ปี 66 ปีนี้นะเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ทรัพย์ของปีเก่าก็ยังเหลืออยู่เข้าไปดูที่ช่องโอภาสสิริพลได้ อันไหนที่ไม่เขียนว่าติดจองหรือปิดการขายที่ดินยังอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมได้ ฝากไว้ด้วยนะครับ